ไม่ธรรมดาคนอ้วน มีอะไรอ้วนๆนั่งคนหนึ่ง นั่นแหละบรรทุกแค่นั้นคือ
ยางก็จะนิ่มลง
ก็จากขากลับเนี่ยจะตื้อๆหน่อยละครับ
มันก็หนักหน่อยครับมันเหมือนแบบว่ามีอะไรถ่วง
แต่รถพ่วงอะนะพี่
ใช่ครับมันเหมือนมีอะไรถ่วงเราอะ
อันนี้เราขับไว้ไม่ได้
ได้เหมือนกันครับแต่คือ ถ้าเป็นอลูได้ถ้าเป็นในตัวโค้งๆก็ได้เหมือนกันเพราะมันทำมา slope ลมแล้ว ไอเนี้ยพวกเนี้ยมันจะดังหน่อยคือมันเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆมันจะดังแบบวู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 เพราะว่ามัน ไม่ได้ slope ตามลมพี่ ลมก็เลยกลายเป็นว่าต้านหัวก็เลยดังหน่อย มันจะต้านหน่อยเพราะว่าไม่ได้ทำโค้งเหมือนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้ก็เปิดเหมือนกันแบบนั้นแหละนะตัวนี้ เนี่ยที่เป็นโค้ง แต่เป็นตัวนี้ เหมือนกัน ใช่ครับเป็นตัวโค้งอันนี้เป็นตัวเรียบอลูแต่คือขึ้นข้างบนได้แต่มันขึ้นข้างบนไม่ได้พี่ ไอ้ตัวนี้พี่ปิดไว้แล้วพี่เอาบันไดคล้องเฉยๆแล้วพี่ก็ขึ้นข้างบนได้เลย มันไม่เหมือนบันไดที่ผมคล้องไว้ให้ตรงนั้นนะบันไดต้องแยกเลยพี่อย่าไปไว้ในเต็นท์เวลานั้นเราจะ มาปีนข้างบนได้ หรือจะมีตะกร้าติดข้างบนก็มี ใช่ครับมีตะกร้าใส่มีแหล่งขายพร้อมไอ้แต่ตะกร้าไม่มายังไม่มีมา แต่คือพี่จะไปใส่ของหรือใส่แผ่นโซลาร์เซลล์ก็ได้ ข้างบนหลังคา
ก็ได้จริง
ใช่ครับเวลานั้นก็คือ เพิ่มไฟไปในตัว เวลาไม่ต้องไปหา power bank ถ้าล็อกกับผ้าจะตึงหมดนี่ ลักษณะนี้ครับรถถึงนะ แต่ถ้าฝนตกหนักๆพี่ก็ลดเสามาอีกหน่อยนึงอย่างนี้ ลดลงมาเงี้ยหน่อยให้มันเทมาอย่างนี้มานี่ ให้น้ำมันไหลได้ ถ้าพี่ไม่ลดมันก็ไม่ไหวพี่แต่ถ้าลมแรงมากก็ควรเก็บแค่นั้นเอง
ถ้าเราจะย่อไปให้เหลือครึ่งเดียวก็ได้นะใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อต้อง
ย่อเลยครึ่งเดียวไม่ได้ผ้าจะหย่อนเลย
อ๋อต้องกึงตลอดตึงตึงตลอด
ใช่ครับผ้าต้องตึงตลอดแต่ถ้าเหลือครึ่งเดียว ไม่รู้ลมจะพามันล้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทับหัวเราเอง
อ่า
ถ้าเหลือครึ่งเดียวนะ
ต้องตึงไว้ก่อนนะ
ใช่ครับข้างบนต้องตึงอย่างเดียวครับ
ต้องตึงไว้ก่อนครับ
หย่อนไม่ได้นะถ้าหย่อนเมื่อไหร่มันจะเป็นแอ่งของมันเลยครับเนี่ย
อืม
มันเป็นแอ่งปุ๊บมันก็ทำให้มันงอไปเลยเหล็กพวกเนี้ยมันเป็นปีเนียมบางๆเอง
อ๋อให้เป็นไปก่อน
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ไม่ต้องพับไม่ต้องกาง
ก็มันก็ไม่ต้องกลางอะไรครับหรือแบบว่าเต็นท์นั้นมันต้องกลางอันนี้ไปนั่งร่มกลางก็เอาร่มก็ได้ครับถ้าไม่มีที่ร่ม คือกลางเนี่ยสูงหน่อยถ้าไม่มีร่มก็